นี่เป็นรายการ CGNTV เป็นรายการทีวีเพื่อชีวิตของท่านจะมีชีวา ถ้าท่านได้ติดตามชมตลอดมา และเปิดพระคัมภีร์ด้วย เรียนไปด้วย ฟังเทศไปด้วย ให้พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าหนุนนำชีวิตของท่าน อะไรที่ดีๆก็จะตามมามากมายเลยครับ ผมวินิตวงศ์สรรเสริญศิษยบาลโบสถ์อิมมานูเอลอยู่ที่ประตูน้ำ เพชรบุรีซอย 13นะคอยรับใช้ท่านอยู่เรามีการประชุมทั้งวันพุธวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ เชิญท่านมาได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้พระคัมภีร์เราก็แจกให้ฟรีด้วย ถ้าท่านรู้ว่าพระคัมภีร์นั้นศักดิ์สิทธิ์อย่างไร พระคัมภีร์เป็นหนังสือเล่มแรกของโลกที่ถูกตีพิมพ์ขึ้นเมื่อ500 ปีที่แล้ว โดยโยฮันกูเทนเบิร์กชาวเยอรมัน และ พระคัมภีร์ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะครับแต่ฉบับนี้คัดลายมือเนี่ย มีอายุถึง 3,400 ปีเป็นภาษาอิสราเอลที่เรียกภาษาฮิบรู ท่านมารับได้ที่โบสถ์อิมมานูเอลซอย 13 เพชรบุรีครับ วันนี้ท่านมีพระคัมภีร์ต้องไปเอาพระคัมภีร์มา และเปิด หนังสือ1โครินธ์บทที่ 12 ข้อที่ 22 จนถึงข้อที่ 31 เจอนะครับเดี๋ยวเจอกัน
1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 22 ถึง 31
แต่หลายๆอวัยวะของร่างกายที่เราคิดว่าอ่อนแอกว่าก็ยังเป็นสิ่งจำเป็น อวัยวะของร่างกายที่เราคิดว่าไร้เกียรติเราก็ยังทำให้มีเกียรติยิ่งขึ้น และอวัยวะที่ควรปกปิด เราก็ทำด้วยความสุภาพเป็นพิเศษ เพราะว่าอวัยวะที่น่าดูแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตกแต่งอีก แต่พระเจ้าทรงจัดวางร่างกายโดยการประทานเกียรติมากยิ่งขึ้นแก่อวัยวะที่ต่ำต้อย เพื่อไม่ให้มีการแตกแยกกันในร่างกายแต่ให้อวัยวะต่างๆมีความห่วงใยแบบเดียวกันต่อกันและกัน ถ้าอวัยวะหนึ่งทุกข์อวัยวะทั้งหมดก็ร่วมทุกข์ด้วย ถ้าอวัยวะหนึ่งได้รับเกียรติอวัยวะทั้งหมดก็ร่วมชื่นชมยินดีด้วย ส่วนท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์ และแต่ละอวัยวะก็เป็นส่วนหนึ่งของกายนั้น พระเจ้าทรงตั้งบางคนไว้ในคริสตจักร คือ 1. บรรดาอัครทูต 2. บรรดาผู้เผยพระวจนะ 3. บรรดาอาจารย์ ต่อจากนั้นผู้ทำการด้วยฤทธานุภาพ ต่อจากนั้นของประทานในการรักษาโรค พวกที่ให้ความช่วยเหลือ พวกผู้นำ และพวกที่รู้ภาษาแปลกๆ ทุกคนเป็นอัครทูตหรือ ทุกคนเป็นผู้เผยพระวจนะหรือ ทุกคนเป็นอาจารย์หรือ ทุกคนทำการด้วยฤทธานุภาพหรือ ทุกคนมีของประทานในการรักษาโรคหรือ ทุกคนพูดภาษาแปลกๆหรือ ทุกคนแปลได้หรือ แต่ท่านทั้งหลายจงขวนขวายของประทานต่างๆที่ยิ่งใหญ่กว่า และข้าพเจ้าจะชี้ให้เห็นถึงทางที่ดีที่สุดแก่ท่านทั้งหลาย
ผมอยากถามท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้าน ว่าโครินธ์เป็นชื่ออะไรครับ โครินธ์เป็นชื่อเมือง และกลายมาเป็นคำที่ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ความ วิตถารทางเพศสัมสอนทางเพศเนี่ย ก็ เขาใช้คำนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเมืองนี้ นะตั้งอยู่ในประเทศ กรีก โบราณเนี่ย เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วก็เป็นเมืองที่มีการ กระทำผิดทางเพศกันกระฉ่อนเลยนะครับทั้งเกย์เลสเบี้ยนอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ยังก่อปัญหามากมายเหลือเกินเมื่อเปาโลไปตั้งคริสตจักรที่นั่น ก็เปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนว่าเมื่อมาเป็นคริสเตียนเชื่อพระเจ้าแล้วจะเป็นคนผิดเพศรักเพศโลกประเวณีเป็นคนทำผิดทำบาปเหมือนอย่างคนไม่รู้จักพระเจ้าองค์สูงสุดยังไม่ได้แล้วนะ ต่อมาเมื่อสอนเสร็จ เป็นปีนะครับเปาโลก็ย้ายไปที่อื่น มีสมาชิกเขียนจดหมายมาถามเปาโลว่าเจอปัญหาอย่างนี้จะทำยังไง ว่าทุกคนอยากจะเป็นปาก ทุกคนเนี่ยอยากจะพูดภาษาแปลกๆทุกคนไม่มีใครฟังกันเลย นะจะทำยังไงดีนั้นหนังสือโครินธ์จึงเป็นหนังสือที่ตอบปัญหาคริสตจักรโดยตรงเลย อะไรกินได้อะไรกินไม่ได้ นะจะต้องรับเป็นที่สุนัตไหม นะผู้หญิงควรจะแต่งงานหรือไม่ผู้ชายจะหย่าภรรยาได้ไหมนี่เป็นคำถามต่างๆที่อยู่ในหนังสือโครินธ์ตายแล้วจะมีการเกิดใหม่ไหม หรือตายแล้วไม่เกิดใหม่หรือชีวิตหลังตายมีจริงไหม อยู่ในหนังสือโครินธ์เนี่ยนะครับ จะต้องเสียภาษีหรือเปล่า จะทำยังไงเมื่อเป็นคริสเตียนแล้วถวาย10 ลด 10 เซนแล้วยังจะต้องเสียภาษีต่อไปหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ แต่วันนี้ตอนนี้ กำลังพูดถึงเรื่องความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและรู้จัก priority ในการทำงานแปลว่าอะไรอะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็ต้องรู้ ว่าใครเป็นหมู่ใครเป็นจ่า ที่หนึ่งคือใครที่สองใครสามใครสี่ใครห้าใครหกใครเจ็ดใคร ถ้าไม่สนใจอย่างนี้เลย ระเบียบเสร็จแน่ๆผมขอยกตัวอย่าง เช่นว่ากองทัพหนึ่ง กองทหารกองหนึ่ง ไม่มีนายพล ไม่มีนายพัน ไม่มีนายร้อย ไม่มีนาย50ไม่มีนาย10ไม่มีพลทหาร ไม่รู้ใครสั่งใครไม่มีการ บังคับบัญชากันตามลดหลั่นขั้นตอนที่ถูกต้องเลย กองทัพนั้นจะเป็นกองทัพได้อย่างไร และมันจะทำงานมีประสิทธิภาพได้อย่างไร เปาโลก็บอกว่าเนี่ยร่างกายของเราเนี่ย มันเหมือนอย่าง กับ เครื่องจักรที่ทรงประสิทธิภาพมาก ถ้าในข้อที่22บอกว่า อวัยวะต่างๆนะที่มันอ่อนแอพระเจ้าก็ทำให้มันดูดี อวัยวะไหนที่มันดีอยู่แล้วนะพระองค์ก็โอเคทำให้มันดีละ ก็ไป เสริมเติมแต่ง ในส่วนที่ยังด้อยอยู่ให้มันมีเกียรติขึ้นมา นี่แหละครับ ทำให้ทำไมไม่เกิดการแตกแยกกัน แล้วก็อวัยวะต่างๆก็ห่วงใยกัน หรือว่าไม่จริงครับเวลาที่เราปวดฟันจริงโอ้เราปวดแค่ปาก มันไม่ได้ปวดไปทั้งตัวเปล่าเรารู้มันปวดไปทั้งตัวมันเจ็บไปหมด เท้า นั้นไปเดินเหยียบถูกตะปู3 นิ้วเข้า ไม่ต้องทะลุนะครับเข้าไปสักเซนหนึ่งหรือครึ่งเซนหรือนิ้วหนึ่งโอ้โหร้องจากเลยทั้งตัวเลยเจ็บไปหมดเลยเห็นไหมเพราะมันเกี่ยวข้องกัน เนื่องจากเป็นกายเดียวกัน คราวนี้มาถึงข้อที่27เนี่ย เปาโลก็กลับมาบอกนี่คริสตจักรก็เป็นอย่างนี้นะ พระกายของพระเจ้าพระกายของพระคริสต์เนี่ย มันก็ประกอบด้วยอวัยวะหลายหลายส่วนและอวัยวะแต่ละส่วนอาจจะเปรียบเหมือนคนที่อยู่ในลดหลั่นไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นว่าอันดับแรกเป็นอัครทูต ไม่รู้จะแปลยังไงอัครทูตบางคนก็แปลว่ามิชชันนารีไง ออกไปเป็นมิชชันนารี นะฮะ บางคนก็แปลจะเลิศเลอแล้วโอ้เป็นผู้วิเศษไปข้าจะตั้งตัวเป็นอัครทูตไม่มีใครเป็นข้าเนี่ยเป็น แต่อย่างไรก็ตาม ทั่วโลก ก็ยอมรับว่าคำว่าอัครทูตเนี่ยใกล้เคียงกับคำว่ามิชชันนารีมากๆเลยนะครับ และ อันที่สอง ก็คือผู้เผยพระวจนะ ถ้าใครที่เป็นคริสเตียนนานหน่อยก็จะพบว่าพระคัมภีร์เมื่อก่อนนี้ใช้คำว่าผู้พยากรณ์ อันที่สามคือใครฮะเป็นครูผู้สอน จากนั้นก็เป็นผู้ทำการอัศจรรย์ จากนั้นก็เป็นผู้ รักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ต่อมาก็ผู้ที่สามารถช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็ ผู้ที่มีความสามารถในเรื่องการบริหาร แล้วก็ผู้ที่สามารถพูดภาษาแปลกๆท่านจะโกรธผมหรือเปล่าครับว่าในพระคัมภีร์ไม่มีคำว่าแปลกๆเลย นอกจากเราไปเติมมันเอง เพราะว่าในกิจการบทที่2ข้อ4เนี่ย คำศัพท์เดียวกันเลยตอนต้นก็แปลว่าภาษาต่างๆภาษาอื่นๆเพราะว่าคน 14-15 ชาติที่ฟังพวกอัครทูตอยู่บอกเอ๊ะทำไมพูดภาษาของเราเนี่ย ทำไมพูดภาษาของเรา แสดงว่าไม่แปลกละ คนเหล่านั้นทุกคนได้ยินภาษาของเขา นั้นถ้าใครพูดได้หลายภาษา เปาโลบอกก็ดีแล้ว นะแต่ถ้าสมมติว่า เราเป็นคนไทยอยู่ในโบสถ์ไทยเนี่ย คนนั้นเข้ามาเทศเป็นภาษา อาราเมก หรือประเทศเป็นภาษารัสเซียไม่มีใครรู้เรื่องเลยจะมีประโยชน์อะไร นอกจากแปลได้ใช่ไหมครับบางคนพระองค์ให้มีความสามารถเรื่องการแปล บางคนก็ เป็นผู้ที่ ทำการกุศลต่างๆพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าทุกคนต้องทำหน้าที่ เพราะว่าการทำหน้าที่นี้ก็จะทำให้คริสตจักรเนี่ยไปได้ดี ไม่ใช่ทุกคนแยกเป็น คนที่จะพยากรณ์ แยกเป็นคนที่วางมือทำการอัศจรรย์ แยกที่จะเป็นคนที่ นักบริหารอย่างเดียวเลย โบสถ์ไม่เป็นโบสถ์ โบสถ์ไม่มีคนทำกับข้าวไม่มีคนล้างจานไม่มีคนทำความสะอาดไม่มีคนจัดดอกไม้ไม่มีคนจัดเครื่องเสียง แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงนะไม่มีคนถือถุง ไม่มีคนจัดพระคัมภีร์ไม่มีคน บริการทางเรื่องด้าน รับศีลบัพติศมารับศีลมาสมิทหรือ เป็นคนนับทรัพย์ที่วันอาทิตย์ที่ได้ หรือไม่มีใครสอนละวี โบสถ์จะเป็นโบสถ์ได้ยังไงเปาโลกำลังถามว่าถ้าทุกคนไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง ทุกคนอยากจะเป็นปากว่างั้นเถอะ ทุกคนอยากจะอวดอยากจะโออยากจะ ไม่รู้อยากจะพูด ไม่อยากลงมือทำ ดังนั้นเปาโลถึงบอกว่าข้าพเจ้าขอร้อง ท่านคริสเตียนที่เมืองโครินธ์คิดให้ดีนะ ว่าพระเจ้าให้เรามีร่างกายร่างกายเนี่ยสอนอะไรเรา ว่ามันมีอวัยวะ32เนี่ยมันทำหน้าที่ถึงทำให้เป็นกายขึ้นมาฉันใด เราก็ต้องกลับมาคิดในเรื่องนี้ให้ดี และเปาโลได้ทิ้งท้ายบอกว่า และบัดนี้ข้าพเจ้าจะสำแดงหนทางที่ดีที่สุดแก่ท่าน อะไรเอ่ยที่จะทำให้เราเนี่ยมาถึงความเป็นเลิศความเป็นยอดสูงสุดของพระคัมภีร์ แต่อย่างน้อยวันนี้ ท่านได้รู้มีหิน นะ give you a clue มีร่องรอยให้รู้เลยว่าโอ้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความรักกันและกันเนี่ย ที่พระเจ้าถือว่าสำคัญมากเลย ถ้าวันนี้ร่างกายของท่านสามัคคีและทำให้ท่าน สุขสบายกายสบายใจสบายวิญญาณฉันใดก็ทำในคริสตจักรของท่านอย่างนั้นเหมือนกันดีไหมครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานขอพระองค์เจ้าอวยพระพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนได้ข้อคิดว่า แม้จะเก่งคนเดียว แต่ทำให้คริสตจักรไปไม่ได้เลย ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่ถ้าทุกคนได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ทำให้คริสตจักรเกิดสันติสุขและมีคนได้รับความรอดมากขึ้นทุกวัน ก็เป็นสิ่งดีจริงๆขอพระองค์จะประทานความถ่อมใจให้ ถ่อมเพื่อจะฟังกันและกัน ปฏิบัติรับใช้กันและกัน ช่วยเหลือกันและกันด้วยเถิด ขอพรนี้ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน และเจอกันในตอนต่อไปครับ